วันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอตรองนั้นดวงใจเป็นเดือเป็นร้อนจิงนทรมารรักกับโดนมนมาหมดสะกดพลันไดที่นั้นฉันรักเธอทันใดรักรักล้กพอพาจริงเป็น อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่มาว่าว่าแมปแบบไม่โหลดผมจะล่วงไหมไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงทำไมวะแมปไม่โหลดเหรอใช่เมื่อกี้แมปบวมเราเข้าขับลุกเออสวยเสียงเสียงผมเบาเลยปะ ไม่เบาไม่เบาไม่เบาโอเคสวยสวยร้อยร่วงร่วงสวยเอาเฮ้ยเอาพี่ผมป้อขับเลยเ้อาขับเลยผมเพิ่งสังเกตได้ไหมผมไม่รู้ทางไปพี่เราตำรวจมาเหรอข้างหลังนี่มามามาไม่ได้จำเพลงเลย จริงๆพวกนี้ผมมีแข่งที่เดียวไทยเองนะแข่งร้องเพลงใช่เหรอเออมาวอร์มที่นี่มาวอร์มตีมาวอร์มที่นี่โอ้แบบโอเคไหมโอเคพี่ไดไอยู่อาม่มาอมาถึงม,มาร้องแลว้วไปฮะไม่ไหว,ไว จะหันมาก็ใจาชาทับลนลายไว้เลยหาทางมีเธอลงเธอไปแล้วแล้วใจวใออยังหวังหรือเปล่าขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอ,อยังไม่มีใครกับคนนี้ต้องการอะไรฉันยอมหมดขอจองได้ไหม ก็จะใช้คำว่าในรักสิ้นเปลืองทน,นไม่ไหวตึงข้อจังก็จะใช้คำว่าในรักสิ้นเปลืองทน,นไม่ไหวตึงข้อจังขอบคุณค่ะนิโน,นลิสครับเดี๋ยวผมจะมาร้องเพลงจังหวะโจ๊ะนิดหนึ่งครับแต่ไม่มีดนตรีนะต้องบอกเลขเลยไหมครับนนคุณนายกครับ บอบแบบว่ามีติบมีติบลอยอย่างเงี้ยบอกเลยครับผมได้เก้าสิบครับผมดีนะครับเชิญครับเชิญรับชมรับฟังครับผมตั้งแต่รังสิตไปจนติดบางปะอินพาะหุโยทินไม่ของกินไม่น้อยแม่ข้าหน้าวานตั้งล้านแตกลอยปากนิ่มจำอุนหน่อยมันลอยพวงมาลัยสะพานรังสิต เชื่อมติดตายเนื้อไม่กล้วยตีไม่ละนานนีแต่ใจคนเราไม่ละแดงแดงแดงเป็นแผ่นเหมือนหนึ่งเชิญแฟนให้ชิมลิ้มลองลอยยิ้มเหมือนน้ำพึ่งโยดทำให้ผมไม่พดต้องจอนลุกลงมามองแต่งเล็กแต่งใหญ่ก็วางคายสุดท้ายเจ้าของตอนรับโดยลอยยิ้มเจ้า ชาติเจ้าชูปร,ป,าาประตูดินผมไม่ได้ซื้อแตงกิน <c oughs> แต่อยากจีบเจ้าของ, <c oughs> งเลยแก้งถามความไหนไหนแต่งน้องสองใบน้องจะใครไม่น้องเ <c oughs> พื่อนคุยอยู่กับแม่ค้านั่นจะขอแต่งมาตั้งท่าคอยจอง ไม่ผูจ้าไว้ทาอมภูมิในมือพอนุ่มนะดันคุมไม้พองแม่ค้าแถวนี้ลักคงจะมีเจ้าของนะละก่อนนะ่ละน้องอแม่แตงเท่าตายตั้งแต่วันนั้นผมผ่านไปมาไม่เคยมองนะแม่ค้าคนไหนพอเบื่อลอยยิ้มละมองไม่ยิ้มหัวใจล้วนแต่แต่งเท่าตาย เจอของมีเธออจบครับจบโอ้พอมากครับโอ้ยชอบเลยครับแดเนียลข้างหลังชอบเลยครับขอบคุณมากครับผมครับชอบเลยครับด้านแดเนียลลมหนาวครับลมหนาวลมหนาวลมหนาว่ลมหนาวครับลมหนาวลมหนาวครับลมหนาวเฮยเฮ้ยครับครับครับเฮ้ยอะไรลมหนาวไปอขึ้นไปทีเลยลมหนาครับใช่ใช่ใช่โอเคโอเคโอเค ยัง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 คนเยอะแต่ว่าได้มั้ยฮะได้มั้ยฮะได้ยินครับได้ยินจีนค่ะได้ยินค่ะพี่ชอมน้องผมครับน้องผม แค่หนึ่งครั้งเขาวแรกเห็นเดินผ่านมาไม่ผู้ใจไม่ทักไม่ทายไม่รู้ ฟันความผูกพันยังไงได้รรากด้พบมีอยู่จริงในนิยายหนังสือนิทานเพลงรักสันวานกับความฝันจะวันนด่งฉันพานมาพบเธอตรงนั้น ควนใจเป็นเดือบเป็นร้อนจ่งทอรมานรักกับโดนมนแม่หมอดสะกดพลันนาทีนั้นฉันรักเธอทันใดรักรักพอ้อท้าจริงเป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่ อาเจอใครที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดแจนว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นจริงใช่ฝันไปได้พบจี่งเข้าใจมีอยู่จริงผมว่าเืนแั่เกือลงไปอ่ะ ผมว่าผมว่ากินแผ่นเสียงไปฮะมีเหตุผล,ล,วลวกว่าจะรักใครสักคนมไม่ง่ายใดเรื่องลึกซึ้งความอ่อนบางกังหู ว่าเขาเป็นใครมาถึง ฉันผ่านมาพบเธอตรองนั้นดวงใจเป็นเดือบเป็นร้อนจังทรมานรักกัโดนมนมาหมดสะกดพลันไดที่นั้นฉันรักเธอทันใด จอใครที่ฉันเป็นใจกวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นจริงใช่ฝันไปได้พบจึงเข้าใจมีอยู่จริง อยากได้ค่ะเร่งไว้เลยก่ะเร่งกว้ค่ะจะให้ส่งเข้าประกวดครับอยากได้ค่ะเราสาวใจเย็นเราสาวใจเยเจเครับเพลงสองเพลงสองนะคะขออีกเพลงได้่งไหมครับขออีกเพลงได้่งไหมครับขออสองเพลงครับขออีกเพลงหนึ่งได้ไหมครับร้องกล่อมนอนได้ไหมคะอยากกรใจเย็นพี่ชายพี่ชายกินกินแผ่นเสียงไปแล้วปล่าพอเกินอ่าโอเคครับเดี๋ยวรอรออยากได้วาฟค่ะ เดี๋ยวรอให้เสมียนเดี่ยวจัดการเรื่องเกี่ยวกับคะแนนนะฮะพี่ลาค่ะพี่หนึ่งไปเลยค่ะขอบคุณครับใจไปเต็มเต็มเลยโอ้โหผู้หญิงเบาๆหน่อยก็ได้นะครับลดลงตัวเองบ้าหน่อยเบาๆได้ครับไสวัสดีค่ะทุกคนค่ะในเหลืองสองทุกคนค่ะไปไปโอ้โหดิลุมล้อมเกินเลยโอ้ยโอ้ย เพราะหนุ่มพราหนุ่มได้เมียแล้วอ้าวคุณออมขอบคุณครับขอบคุณครับพอดีไม่มีใครสนใจเราแล้วล่ะรเาจุดเสียงะมากที่สามครับไม่ได้ยินที่หนึ่งไปไหนเ่ะที่สามครับที่สามเอาที่สามก่อนครับอ๋อได้ได้ได้ที่สามมันคุณยอดใจครับขึ้นเวทีทันเลยครับ ยอดใจครับที่สองประธานผมกบประธานผมที่สองเป็นสีเหลืองครับสีเหลืองเคยอ่ะมันกว้างอ่ะสีเหลืองครับมันกว้างอ่ะสีเหลืองอ่ะไม่นี้เจนครับสีเหลืองครับสีเหลืองมันกว้างสีเหลืองคนไหนอ่ะสีเหลืองครับผมว่าสีสีเหลืองลงกี่คนขึ้นไปหมดเลยเดี๋ยคือขึ้นมานก่อนโดนตรงไหนโดนตรงไหน ออกเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนรอร้อกไปที่สองครับที่สองครับไม่ลัะชื่อคุณมิวครับขึ้นขึ้นมาได้เลยครับคุณมิวเออคุณเหมียวอืพาคนลวดเลยใครคนในหูผมบอกแบบมั่วมากเลยงานแล้วคนที่หนึ่งครับคุณหนาวลมครับอยู่ไหนฮะลมหนาวครับเอาลมหนาวออโอเคหนาวลมตปลวาไงอยู่ไหมเปล่า ไปพูดกับเอาเลยบอ้ไปคุยอ่ะไปเอาคือวิธีโอเคโอเคขึ้นมาเลยครับแล้วก็เดี๋ยวสามคนนี้นะครับรับรางวัลรับรางวัลกับที่สมียนนารีทำได้เลยฮะแล้วก็เดี๋ยวคนที่มาร่วมงานก็เดี๋ยวมีรายชื่อครับเดี๋ยวจะไปไล่แจกทีละคนนะเสียงลมหนาวตอนพูดเหมือนเหมือนอันนี้นะแต่เวลาร้องโอ้โหใจสลายโอ้ผู้ชายยังใจสลายอ่ะคิดตัวนะเป้าลมหนาวลมหนาว เออลบหนาขอโทษค่ะขอโทษให้ที่สามหัวได้นะที่สามที่ไหนเนี่ยที่สามเนี่ยอุ้ยอุ้ยเนี่ยเนี่ยนั่นนั่นน่ะกระตุกกระตุกกระตุกเลยไม่ค่อยได้เห็นนะโอ้โหยังไม่ได้อยู่สายตามพูดได้ไงนี่เราทนายโย พี่มมแกงกู่วงไปแล้วเห็นนะแต่ทำอะไรไม่รู้หลังล้านหลังร้านรวดพ,พี่มมแกงยังไงบ้างพี่ผูออพ,พี่พุนเลย